ก็ดูทุกคน ยังไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่นะฮะกับเพลงเหล่านี้นะครับผมเพลงต่อไปนี่เหมาะเหลือเกินนะฮะกับเรียกว่าเป็นงานสืบสานภูมิปัญญานะเป็นภูมิปัญญาไทยนะภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆซึ่งเพลงนี้เนี่ยถ้าดนตรีขึ้นมา ผมว่าน่าจะถึงใจทุกๆคนที่อยู่ที่นี่และทุกๆคนที่ตั้งใจที่จะมางานนี้ นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังกันตรงนี้ด้วยนะครับผม นะฮะอ่ะ เอาเป็นว่าเพลงต่อไปนี้อยากให้ทุกคนเซิร์ฟกันคิดซะว่านี่คือ บ้านของเราเป็น รู้จักคำว่าหน้าฮ้านไหมคนอีสานหน้าฮ้านรู้จัก พวกเต้นหน้าฮ้านนี่ต้องเต้นยังไงหน้าฮ้าน แล้วก็ หน้าฮ้านนะครับผมหน้าฮ้าน คิดซะว่าเป็นเวทีรำวงบ้านเรานะครับผมแต่เป็นสามช่าหน่อยนะฮะทุกท่านนะในที่นี้ไม่ต้องเขินผมว่าสามช่านั้นอยู่ในสายเลือดของทุกท่านแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปมันกันต่อเลยครับผม ไหนยกมือขึ้นมา โยกยังไงดึงเพื่อนขึ้นมาโยกด้วย เชิญ ตัวยังไงครับผม เฮ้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  ไม่คิดจะรักเธอคนเดียวเราจะดีขึ้นมาฉันไม่รัก มาทำให้เธอตลอดจะเพ้อไปก่อนเธอจะว่า มือมาเซิร์ฟไปด้วยกัน ใจหายแต่ชอบไปได้ ที่ฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจจางบอกมาเป็นสั้นๆจะรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไปเล่นกล้องนะ ฉันก็บอกให้ฉันเธอจะรักไว้ไม่ได้รักมันไปหัวใจจะไปยังไง ยกไป สายโยก มีไหมสายโยกสายโยก
ให้รักเดี๋ยวมันรักเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไม่ไหวรักมันปักหัวใจจนไป ให้ดีเธอไม่รักฉันสักนิดแล้วเธอที่ขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มาทำให้คนตลอดถ้าเธอไม่กอดแล้วเธอจะว่ายังไง